สวัสดีครับนี่คือคิดไซโค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับต้อนรับเข้าสู่คิดไซโค้งเก่งหลังเกมหลังจากที่ได้ติดตามดูฟอร์มของเชียงรายยูไนเต็ดในศึก AFC Champions League ก็คงต้องตามมันต่อเนื่องนะครับเรามีรอยยิ้มกับฟอร์มของ BG ปทุมหลังจากผ่าน3เกมแต่ว่าสถานการณ์ของเชียงรายไม่สู้ดีเลยนะครับผมว่าแพ้เนี่ยแพ้ได้ในเกมใหญ่ระดับเอเชียแบบนี้เพราะว่าคู่แข่งเนี่ยก็ถือเป็นหัวกะทิในโซนตะวันออกอยู่แล้วนะครับว่าจะเป็นทั้งเกาหลีและก็ญี่ปุ่นแต่ว่าสิ่งสำคัญที่เชียงรายต้องเผชิญในฤดูกาลนี้คือฟอร์มการเล่นมันไม่เหมือนก่อนครับแล้วมันก็เจอปัญหาเยอะจริงๆในเกมที่วิสเซลโกเบเอาชนะไปแบบขาดลอยและถือว่าเป็นสกอร์ที่ผมเกินคาดมากๆนะครับคือแพ้ได้แต่ไม่คิดว่าจะแพ้เละขนาดนี้และที่สำคัญการเสียประตูมันไม่ใช่สไตล์ที่เชียงรายเป็นนะครับเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์ให้ฟังนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นจากรูปแบบการเล่นและสถิติที่มันออกมาถ้าพร้อมแล้วนะครับ Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนช่องทาง YouTube ชื่อว่าคิดไซโค้งแล้วก็ Facebook กดไลค์กดแชร์ไม่เห็นคอนเทนต์ของเรานะครับใน YouTube เนี่ยใกล้จะ 200,000 Subscribe แล้วนะครับใกล้จะเป็นจริงแล้วนะครับผมทำคอนเทนต์มาก็เหลืออีกประมาณสักผมว่าน่าจะ เกินพันไปนิดนึงนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามเข้ามาให้กับช่องบอลไทยช่องเล็กๆช่องนี้ของผมนะครับที่พยายามทำคอนเทนต์เสิร์ฟให้พวกเราได้รับความรู้ในการดูฟุตบอลและเข้าใจมากขึ้นนะครับณขณะนี้เนี่ยผมอัดคลิปในช่วงเวลาประมาณสัก ตีสองกว่าเลยนะครับหลังจากที่กลับมาจากการทำงานก็ไม่เว้นนะครับที่จะได้พูดถึงเรื่องฟุตบอลกันเพราะว่ามันคืองานประจำอีกหนึ่งงานไปแล้วนะครับก็ไม่ทำไม่ได้เดี๋ยวก็จะหาว่าเฮ้ยทำไมทำทีมนั้นไม่ทำทีมนี้อีกนะครับอ้าวนี่เลยครับโกหมึกนะครับเชียร์บอลให้มันดูให้สนุกต้องนึกถึงโกหมึกด้วยนะครับปลาหมึกแท้รสดีหลายรสชาติหลากหลายอารมณ์นะครับก็อย่าลืมสแกน QR Code เข้ามากันได้และอย่าลืมนะครับ บอกมาด้วยว่าคุณดูคลิปไหนของคิดไซโค้งและชอบเพราะอะไรนะครับจะมีโอกาสรับ gift set แบบนี้สัปดาห์ละ5เซตแล้วก็ของรางวัลนะครับรออยู่มากมายโปรโมชั่นหลังจากนี้นะครับขึ้นให้ดูกันหน่อยเน้นย้ำเลยนะครับว่าการซื้อทุกๆครั้งนะครับทุกออเดอร์ตั้งแต่300บาทขึ้นไปภายในเดือนเมษายนนี้มีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลเพิ่มเติมตามที่เห็นเลยนะครับเสื้อของสโมสร BG ปทุมในเกรดแฟนบอลมีของที่ระลึกจากสโมสรและก็ของโกบึกแถมให้ด้วยและก็เป็น gift set แบบนี้เพิ่มให้อีก2รางวัลนะครับเฉพาะยอดซื้อทุก300บาทนะครับไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่นะครับอย่าลืมสแกน QR Code กันเข้ามาได้เลยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปดูเบื้องลึกเบื้องหลังเกมของเชียงรายที่แพ้ให้กับวิสเซลโกเบดีกว่าครับกวางโซ้มหาภัยในออกสตาร์ทในระบบการเล่น 3-4-3 ก็เป็นแผนเก่งอยู่แล้วนะครับโดยแนวรุกเนี่ยขาดทางฟิลิปเป้อโมริมที่ไม่สมบูรณ์พอจะลงเล่นก็ส่งเอา โชติพัฒน์พุ่มแก้วแล้วก็ริวจิฮิโรตะลงมา support การเล่นของเกตเตอร์สันที่ยืนเป็นกองหน้าตัวเป้าและก็มีกัปตันทีมพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลยืนคุมแดนกลางตลอดทั้งเกมนะครับ shape เกมรับ 5-4-1 ของทางเชียงรายก็ยืนตั้งโซนรับแน่นในแดนตัวเองแต่สิ่งที่ดูขาดหายไปคือสภาพความฟิตครับชัดเจนมากการฟื้นตัวของร่างกายนักเตะจากเกมแรกมาถึงนัดนี้แรงปะทะดูเร่งไม่ขึ้นนะครับทำให้วิธีการที่พยายามจะเล่นเกมโต้กลับแบบเดิมเนี่ยคุณภาพมันลดลงเพราะเสียบอลจะไปแย่งคืนด้วยเกม counter pressing ก็ทำงานไม่เต็มที่เพราะว่าไล่ไม่สุดนะครับและความดุดันเนี่ยมันหายไปจริงๆสรุปแล้วนะครับสถิติออกมา6ประตูที่เสียไปนะครับการครองบอลเนี่ยวิสเซลโกเบก็เหนือกว่า 65.6 ต่อ 34.4 ส่วนการโดนกันแบบตัวต่อตัวนะครับบนภาคพื้นเนี่ยทางฝั่งของวิสเซลโกเบก็ชัดเจนนะครับเอาชนะไปได้ 60.3% เชียงรายเนี่ยชนะไปแค่ 39.7% การโดนกันลูกกลางอากาศอันนี้ขาดลอยชัดเจนนะครับเก็บกินได้หมดเลยนะครับบอลโด่งของทางวิสเซลโกเบสูงถึง 75% ที่เอาชนะไปได้ส่วนเชียงรายได้แค่ 25% เท่านั้นการตัดบอลนะครับซึ่งเป็นจุดเด่นของทางฝั่งเชียงรายเอาตรงๆเนี่ยเล่นเกมรับควรจะตัดบอลได้ดีกว่าแต่กลายเป็นว่าไปเสียบอลกลางทางและโดนวิสเซลโกเบตัดกลับเล่นเกม transition ก็ถึงขั้นเสียประตูสุดท้ายการตัดบอลของวิสเซลโกเบบุกเยอะกว่าตัดบอลเยอะกว่าก็มีโอกาสจะถึงหน้าประตูได้เร็วขึ้นนะครับโอกาส 11 ครั้งขณะที่ในฝั่งเชียงรายมีแค่ 6 ครั้งเท่านั้นและแต่ละครั้งเนี่ยแทบไม่ได้ลุ้นเลยนะครับในเกมรับแม้ว่าจะยืนแบบเน้นแล้วคุมโซนขยับโลตามบอลที่เคลื่อนที่ของคู่แข่งแต่ก็เจอโกเบวิ่งสลับตำแหน่งเพื่อดึงเอาเกมรับของเชียงรายที่ตามตัวในบางจังหวะให้หลุดออกจากตำแหน่งจนเกิดที่ว่างพอโซนแตกครับก็เป็นที่มาของการเสียประตูแต่ละลูกซึ่งบางลูกวิสเซลโกเบก็มีโชคแต่ส่วนใหญ่จะโดนแก้ press แบบง่ายๆถึงหน้าประตูเลยนะครับซึ่งไม่ใช่เชียงรายที่ผมเคยเห็นเลยครับแถมยังเสียประตูจากการเสียสมาธิโดนลูกทุ่มเร็วอีกเล่นไม่ละเอียดแบบนี้ในเกมใหญ่ก็ไม่ใช่เชียงรายที่ผมรู้จักเหมือนกันนี่แหละครับถึงบอกว่าการฟื้นฟูร่างกายเนี่ยมันสำคัญสำหรับฟุตบอลอาชีพจริงๆเพราะว่าถ้าเกิดฟิตไม่ถึงแล้วต้องเล่นเกมรับตามแบบฉบับของเชียงรายคิดได้อยากจะวิ่งตามแต่ขามันแข็งทุกอย่างก็จบเหมือนกันมาดูเรื่องของเกมรับนะครับที่บอกว่ามีปัญหาเนี่ยการ tackle บอลหรือว่าการเข้าปะทะเนี่ยจริงๆมันสูสีกันนะครับและคุณภาพเนี่ยก็ไม่ได้ต่างกันแต่สังเกตดูนะครับว่าเกมนี้มันชัดเจนว่า6ประตูที่วิสเซลโกเบได้หรือว่าจังหวะหวาดเสียวต่างๆเนี่ยเชียงรายแทบไม่ได้กดดันในการเล่น pressing หรือว่าการบีบบอลแบบสุดเลยนะครับเพราะว่าการเล่นของทางวิสเซลโกเบเนี่ยเวลาเจาะทางลึกเนี่ยโอกาสทางชิ่งแกะ 1-2 แป๊บเดียวก็หลุดถึงหน้าปากประตูแล้วมีโอกาสลุ้นตลอดเลยนะครับไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันสำหรับกวางซงมหาภัยส่วนเกมรุกแน่นอนครับตัวบนแนวบิลโรซิมาสำคัญมากครับคือมันอาจจะไม่ต้องเป็นบิลก็ได้แต่ว่าวันนี้ มันพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าตัวที่มาแทนเนี่ยมันยังไม่ได้คือมันต้องทรงเก็บบอลพิงรอเวลาให้เพื่อนเติมได้ไม่งั้นคนที่วิ่งขึ้นไป support ด้านบนเนี่ยตีรถเปล่าบ่อยๆก็หมดนะครับฉะนั้นการเล่นสไตล์ตัวเป้าในแบบของกวางซงมหาภัยที่มันดีเพราะว่าตัวเก็บบอลแดนบนมันกำหนดเกมรุกทุกอย่างเองได้ครับทั้งพลิกยิงหรือว่าเรียกฟาวล์แต่เกเตอร์สันเนี่ยไม่ใช่ยิ่งขาดฟิลิปเป้ก็ไปกันใหญ่เลยครับตัวที่เหลือที่ลงไปเล่นก็ไม่สามารถสร้างความแตกต่างได้นอกจากการเล่นตามจังหวะเท่านั้นเรียกได้ว่าได้เล่นแต่เล่นไม่ได้ไม่ถึงระดับฟุตบอลถ้วยใหญ่เอเชียอันนี้ก็ต้องพูดกันตามตรงแต่ด้วยงบประมาณของทีมก็ต้องเข้าใจว่าเชียงรายก็คงเต็มที่แล้วล่ะครับมาดูเรื่องของเกมบุกกันบ้างนะครับโอกาสยิงเนี่ยของเชียงรายนะครับทั้งหมด8ครั้งยิงเข้ากรอบไป2ติดบล็อก1ซึ่งในการยิงเข้ากรอบทั้งหมด8ครั้งเนี่ยเป็นการยิงนอกกรอบ5และเจาะเข้าในได้3ครั้งต่างจากวิสเซลโกเบนะครับ17ครั้งได้มา6ประตูซึ่งเป็นการยิงตรงกรอบเนี่ย8ครั้งจาก17ครั้งยิงติดบล็อกอีก2และก็เป็นการยิงนอกกรอบ4และยิงในกรอบถึง13ครั้งนะครับโอ้โหบอลเจาะทางลึกของวิสเซลโกเบเนี่ยหลุดทะลุทะลวงตลอดทั้งเกมเลยนะครับส่วนความแม่นยำในการยิงเนี่ยอัตราเฉลี่ยอาจจะไม่สูงมากนะครับ 47.1% เกือบจะถึงครึ่งแต่ว่าทุกครั้งที่หลุดแบบเหน่งๆเขาแทบจะไม่พลาดเลยนะครับมาดูรายละเอียดในการจ่ายบอลกันดีกว่า6ประตูที่เกิดขึ้นของวิสเซลโกเบเนี่ยมาจากการ passing ball 712 ครั้งส่วนเชียงราย 367 ครั้งด้วยคุณภาพเท้าสู่เท้าจริงๆนะครับ300 กว่า pass เนี่ยก็เป็นปกติในเกมปกติที่เชียงรายเล่นหรืออาจจะทะลุไปถึง400 กว่า pass ด้วยแต่ว่าด้วยคุณภาพของเจลีนะครับเท้าสู่เท้าเขาเนี่ย speed บอลดีด้วยนะครับก็ชัดเจนว่าเป็นรองในจุดนี้ส่วนบอลยาวนะครับเชียงรายที่เคยเล่นได้ดีเนี่ยมีโอกาสออกบอลไปแค่46 ครั้งขณะที่วิสเซลโกเบสูงถึง79 ครั้งและความแม่นยำมาดูตรงนี้นะครับมันชัดเจนมากว่าของเชียงรายเนี่ย 81.2% ก็ว่าสูงแล้วนะครับแต่ดูวิสเซลโกเบครับความแม่นยำในการจ่ายบอล 91.3% นะครับเป็นเกมที่พวกเขาเล่นเท้าสู่เท้าได้ top form มากและพอลงรายละเอียดมาเป็นความแม่นยำในการจ่ายบอลในพื้นที่ของแดนคู่แข่งก็ยังสูงถึง 84% ส่วนเชียงรายเนี่ยนะครับ drop ลงมากว่ามาตรฐานเหลือเพียงแค่ 67% เพราะว่าเสียบอลแดนบนบ่อยมากๆการเปิดบอลนะครับ21 ครั้งของวิสเซลโกเบก็มีที่มาของการได้ประตูเหมือนกันนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยส่วนใหญ่เขาเจาะทางลึกเป็นหลักฝั่งเชียงราย 11 ครั้งนะครับก็ฉวยโอกาสตรงจุดนี้ไม่ได้มาดู balance เกมดีกว่านะครับการบุกทั้งกลางซ้ายและก็ขวาฝั่งเชียงรายเนี่ยนะครับขึ้นเกมทางซ้ายเป็นหลักเลย 56% ถือว่าเป็นบอลหน้าเดียวด้วยซ้ำไปนะครับว่าตัวเลขนี้มันถือว่าค่อนข้างจะสูงมากๆเลยทำให้เกมตรงกลางกับด้านข้างทางขวาเนี่ยมันแทบจะถูกจับทางได้เลยว่าบอลมันไม่ไปแน่ๆเพราะมันเทมาทางนี้เยอะหน่อยส่วนทางฝั่งของวิสเซลโกเบไปดูนะครับ balance เกมเล่นเกมด้านข้างนะครับชัดเจน 39.5% ด้านขวาซ้ายเป็น 37.5% ตรงกลาง 23% แต่โดยรวมนะครับอย่างน้อยเนี่ยบอลเขาไม่ได้เทไปข้างใดข้างหนึ่งนะครับซึ่งแน่นอน balance เกมที่ผมบอกนะครับบางทีมันอาจจะไม่ต้องซ้ายขวากลางในอัตราเฉลี่ยที่เท่ากันเพราะว่าคุณภาพของผู้เล่นมันก็ต่างกันอยู่แล้วแต่ฝั่งเชียงรายเนี่ยนะครับเทกำลังมาทางซ้ายจริงๆควรจะมีประสิทธิภาพมากกว่านี้เป็นฝั่งของฟิลิปเป้นะครับถ้าประจำการแต่ว่าพอขาดไปเนี่ยการเล่นและส่งวิธีการมันยังคงเหมือนเดิมเพียงแค่คุณภาพของตัวที่ลงมาทดแทนเนี่ยมันไม่สามารถแทนได้การแพ้ไปถึง0-6 ก็นับเป็นสกอร์ที่ยับที่สุดถ้าประวัติศาสตร์สโมสรที่เคยแพ้ด้วยสกอร์เดียวกันในบอลไทยลีกปี 2015 ซึ่งก็เคยเกิดขึ้นในสนามแห่งนี้เช่นกันจะว่าไปตอนไปเล่นสนามกลางที่กาตาร์ก็เคยโดน FC โซถล่มถึง 5-0 เหมือนกันก่อนนัดต่อมาจะเฉือนชนะ 2-1 แต่วันนั้นเนี่ยทีมจากเกาหลีก็ rotation นักเตะด้วยและในฤดูกาลนี้ดูทรงคงจะเกิดเหตุการณ์แบบนั้นยากจริงๆเพราะว่าด้วยความจำเจสงสัยคงต้องถึงเวลาของการผ่าตัดทีมเพื่อบรรยากาศใหม่ๆบ้างนะครับก็เป็นเรื่องปกติของฟุตบอลแหละครับมันมีเวลาของมันทุก3ปีอย่างช้าจะว่าไปกว่างโซ้งทีมนี้ก็เกินแล้วนะครับแต่มาตรฐานก็ยังวนเวียนคว้าโควต้า ACL อยู่เรื่อยไปเท่ากับว่าผ่าน2นัดของเชียงรายใน AFC Champions League แพ้รวดในกลุ่มที่มีเพียง3ทีมและมีโปรแกรมให้ลงเล่นทั้งหมด4นัดโอกาสเข้ารอบเหลือแค่ 20% เอาตรงๆนะครับแทบไม่มีโอกาสแล้วด้วยสกอร์ที่เกิดขึ้นก็ยอมรับนะครับว่าผมแปลกใจและไม่คิดว่าจะเละขนาดนี้เกมรับที่เป็นจุดเด่นจุดขายจุดเปลี่ยนที่ทำให้เชียงรายอยู่ตรงจุดนี้ไม่ว่าจะยุคกาม่าจนมาถึงเอเมอร์สันทุกอย่างพังหมดในพริบตาแต่ละลูกเนี่ยดูเสียกันแบบง่ายๆและผมเชื่อว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงกับเชียงรายหลังจบซีซั่นนี้โดยเฉพาะโควต้าต่างชาติบรินเนอร์เกตเตอร์สันรวมถึงฟิลิปเป้และอาจจำเป็นต้องปล่อยนักเตะไทยที่มีชื่อเพื่อหาเงินเข้าสโมสรมาหมุนเวียนในการใช้จ่ายภายในทีมสร้างทีมใหม่ได้แล้วนะครับขณะที่จิตใจตอนนี้แน่นอนผมเชื่อว่าบิ๊กฮั่นคุณมิติติยภัยรัตน์คงจะเครียดหนักถึงแม้จะผ่านจุดพวกนี้มาแล้วแต่ด้วยเพราะว่าเป็นคนที่มี passion สูงกับฟุตบอลอยู่แล้วมาเจอการแพ้แบบเหนือความคาดหมายถึงครึ่งโหลจิตตกแน่นอนตลอด 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาเชียงรายมีทั้งศึกในและก็ศึกนอกสนามมาเจอสกอร์นี้อีกทำให้ตาสว่างหลายๆเรื่องผมชื่นชมและเข้าใจวิถีฟุตบอลของเชียงรายยูไนเต็ดมาตลอดนะครับช่วงหลังที่งบน้อยลงพวกเขายังแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้แถมไล่กวาดแชมป์นำถ้วยกลับเชียงรายหลายใบหลายถ้วยแบบเหลือเชื่อไปเล่น AFC Champions League เป็นขาประจำในสโมสรเอเชียช่วงหลังมาตลอดตั้งแต่ยุคที่ไม่มีโควิดจนโควิดบูมเจอปัญหาสารพัดเดินทางแข่งนอกประเทศแต่ก็ผ่านมาได้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้แต่เชื่อไหมครับปัญหาเยอะแต่จบฤดูกาลก็ยังมีถ้วยแชมป์ติดมือนี่คือสิ่งที่เป็นจุดเด่นของเชียงรายที่ควรชื่นชมและก็ศึกษาฉะนั้นตอนนี้ ช่วงเวลาที่แย่ในปัจจุบันสาวกกวางซงต้องรวมใจและให้กำลังใจสโมสรเถอะครับเพราะว่าสภาพจิตใจและปัญหาที่เกิดขึ้นของเชียงรายสาหัสพอสมควรส่วนแฟนๆทีมอื่นไม่ว่าที่ผ่านมาจะไม่พอใจจากเรื่องใดๆก็ตามแต่วันนี้เนี่ยเขาเป็นตัวแทนของลีกเรานะครับถ้าไม่ดีก็คงไม่ได้โควต้ามาจะมาด่ากราดในโซเชียลแบบนี้ว่าเป็นตัวถ่วงฉุดคะแนนทำให้โควต้าในอนาคตลดมันก็คงไม่แฟร์หรอกครับเพราะว่าถ้าเขาเล่นดีคุณก็จะไม่โพสต์แบบนั้นพิมพ์ด่าเนี่ยมันง่ายครับง่ายกว่าลงไปเล่นเยอะเอาเป็นว่าติกันได้แต่ถึงขั้นโยนบาปให้กันเนี่ยมันก็เกินไปคราวนี้ต้องรอดูกันต่อนะครับอยู่ที่ว่าคุณจะผ่านช่วงเวลาเลวร้ายไปได้ยังไงนะครับเอาเป็นว่าอีก2เกมที่เหลือก็สู้ให้เต็มที่นะครับเดี๋ยวจะได้แก้มือกับทางวิสเซลโกเบต่อในเกมวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะรอดูเหมือนกันนะครับว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงและกระตุ้นกันยังไงเพื่อศักดิ์ศรีของทีมแล้วก็แน่นอนนะครับถึงแม้ว่าค่าสัมประสิทธิ์หรือว่าโควต้าของลีกไทยเราในอนาคตมันอาจจะถูกลดลงไปก็ตามเดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงและทำคลิปให้ดูนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยด้วยมาตรฐานเนี่ยเราลดนะครับด้วยคุณภาพของลีกเนี่ยผลงานในถ้วย ACL เนี่ยมันถูกจับตามองมาตั้งแต่ในช่วงไหนแล้วเราผลงานเป็นอย่างไรจะมาโทษแค่ในปีนี้เนี่ยมันก็คงไม่ใช่นะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทุกทีมที่ไปแข่งขันเขาก็อยากพัฒนาทีมด้วยกันทั้งหมดแหละครับแต่เพียงแค่ว่าไปสู้แล้วมันสู้ไม่ได้เท่านั้นเองนะครับและทั้งหมดนี้คือคิดไซโค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้เหมือนเดิมนะครับในช่วงท้ายใครที่ดูคลิปจบแล้วหรือว่าจะย้อนมาสแกนที่หลังก็ได้นะครับสำหรับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งจะเข้ามาดูช่องของเราอย่าลืมนะครับสแกน QR Code เข้าไปในกลุ่ม LINE ของโกหมึกกับคิดไซโค้งมีสินค้าลดราคารออยู่เพียบเลยของโกหมึกและก็มีของแจกของแถมให้อย่างมากมายนะครับอย่าลืมเข้าไปช่วยอุดหนุนกันด้วยนะครับและทั้งหมดนี้ก็คือคิดไซโค้งลาไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ